อืม วันนี้ก็มีขนมมาฝากมะขาม กินเลยปะ กินก่อนค่อยเล่นนะ อืมก็ห้อยไปที่กรงละ คันอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมากินขนมเร็ว นี่เป็นแท่งๆแบบนี้ จะมี อืม
ทำอะไรอีกแล้ว
มีสามรสสามแท่ง นี่ในถุง ก็ไม่ได้ไปสวนแต่ว่าแวะซื้อร้านขายอาหารหมา ถุงนี้ร้อยสิบบาทมีสามแท่ง อืม ก็ไว้ให้มะขามกินเล่นเป็นอาหารเสริม มันก็จะมีอะไรบ้างอ่ะ
ไฟไหม้ไม่เคยทำ
มีผลไม้ มีเมล็ดทานตะวัน ข้าวโพด อะไรเงี้ย
ฉันจะออกจากที่นี่ทันที
อืม ก็เป็นอีกหนึ่งของกินเล่น เพราะว่า เขาอยู่แต่กรงไม่ได้ไปหาอาหาร อืม อืม ส่วนไอ้อ้วนก็ กัดกรง อ้วน อืม เธอ เดี๋ยวหน้าก็บากอีก ขนมึงขึ้นหล่อๆนะลูก โอ้ เดี๋ยวก็หัวเธออีกหรอก นี่พี่ฮังก็กินไม่ได้หรอกนะ ให้แต่มะขาม เพราะว่าอาหารเม็ดมะขามหมดแล้ว
นั่นมันก็เรื่องของคุณ
คุกกี้ย่าก็หมดด้วยวันเนี้ย ไม่มีขนมให้ฮังกิน
คืนนี้ฉันอยากกับคุณ
นะขามา เร็ว เข้ากรง เข้ากรง มาเร็วๆ